สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องใน1ทิโมธีบทที่6ข้อ13ถึง16นะครับให้หัวข้อวันนี้ว่าเหตุผลที่คริสตชนจะต้องทำหน้าที่เป็นพยานอย่างเข้มแข็ง พระคัมภีร์ตรงนี้ได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้ากำชับท่านต่อพระพักตร์พระเจ้าผู้ทรงประทานชีวิตแก่สิ่งทั้งปวงและต่อพระพักตร์พระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงเป็นพยานอันดีต่อหน้าปอนทัสปีลาตให้ท่านรักษาคำบัญชานี้ไว้อย่าให้ด่างพร้อยและอย่าให้มีทิฏฐิได้จนถึงเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเสด็จมาซึ่งพระเจ้าผู้เสวยศึกและทรงฤทธิ์สูงสุดแต่องค์เดียวพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงพระเป็นเจ้าเหนือเทพเจ้าทั้งปวงผู้ทรงสำแดงและปรากฏในเวลาอันควรพระองค์ผู้เดียวอมตะและทรงสถิตในความสว่างที่ไม่มีคนใดเข้าถึงผู้ซึ่งมนุษย์ไม่เคยเห็นและจะเห็นไม่ได้พระเกียรติและฤทธานุภาพอันถาวรจงมีแด่พระองค์นั้นอาเมนพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้กำชับเลยนะฮะบอกว่าทำไม ที่จะต้องทุ่มเทในการทำงานเพื่อพระเจ้าเป็นพยานอย่างเข้มแข็งเรื่องของพระเจ้าอันที่หนึ่งก็เพราะว่าเพราะพระคุณของพระเจ้าพระคัมภีร์ได้พูดถึงข้อ13บอกว่า ผู้ประทานชีวิตแก่สิ่งทั้งปวง เราได้รับชีวิตทั้งชีวิตนิรันดร์และชีวิตในโลกนี้เป็นชีวิตที่พระองค์ได้ทรงให้ไม่ใช่เฉพาะชีวิตในโลกหน้าแต่เดี๋ยวนี้ด้วยพระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณซ้อนพระคุณนะครับ ดังนั้นเองสิ่งแรกที่เป็นแรงขับดันเราให้รับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็ง1เพราะพระคุณของพระเจ้า2เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างพระคัมภีร์บอกว่าต่อพระพักตร์พระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงเป็นพยานอันดีต่อหน้าปอนทัสปีลาตเปาโลเองได้หนุนน้ำใจทิโมธีบอกว่า ดูสิพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงรับสภาพเป็นมนุษย์และต่อหน้าปอนทัสปีลาตพระเยซูคริสต์เจ้าก็เป็นพยานที่ดีแสดงถึงชีวิตที่มั่นคงชีวิตที่จริงจัง พูดถึงความจริงถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะต้องทำให้พระองค์นั้นจะต้องสิ้นพระชนม์เพื่อตายแทนบาปมนุษย์พระองค์ก็ยินดีที่จะไปถึงสิ่งนั้นสิ่งที่3ครับก็คือพระเจ้าทรงกำหนดเวลาในข้อที่14บอกว่าท่านจงรักษาคำบัญชานี้ไว้อย่าให้ด่างพร้อยอย่าให้มีทิฏฐิได้จนถึงเวลาที่พระเยซูเสด็จมาเราเองเข้าใจว่าพระเจ้ากำหนดเวลาของแต่ละคนและเวลาการเสด็จกลับมาของพระองค์ทุกอย่างมีเวลาของพระองค์ตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้มีวันสิ้นสุดเสมอพระเจ้าอาจจะรับเราไปก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาแต่ถ้าเราอยู่จนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาในท้องฟ้ารับเราไปอยู่กับพระองค์นั่นก็พระองค์กำหนดเวลาไว้แล้วประการสุดท้ายก็คือเพราะพระองค์ทรงครอบครอง ข้อ15 16ได้พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้าไว้มากมายหลายประการที่เราเองนั้นต้องเป็นพยานเพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระคัมภีร์บอกพระองค์ผู้เสวยสุข ทรงฤทธิ์สูงสุดแต่องค์เดียวเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงเป็นพระเจ้าเหนือเทพเจ้าทั้งปวงทรงสำแดงให้ปรากฏในเวลาอันควรจะสังเกตตรงนี้ได้พูดพระลักษณะของพระเยซูคริสต์เจ้าว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจสูงสุดเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงเป็นพระเจ้าเหนือเทพเจ้าทั้งปวงยังต่อมาในข้อ16บอกว่าทรงเป็นอมตะทรงสถิตในความสว่างไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าแต่ว่าฤทธิ์อำนาจเป็นของพระองค์พระเกียรติเป็นของพระองค์เปาโลต้องการให้ทิโมธีทุ่มเทบากบั่นเพื่อพระเจ้าเพราะว่าสิ่งที่กำลังรับใช้อยู่นั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่พระองค์ผู้ทรงรักเราและสิ้นพระชนม์ตายไถ่บาปเท่านั้นแต่พระองค์ทรงรักเราสิ้นพระชนม์เพื่อเราและมีฤทธิ์อำนาจควบคุมสิ่งสารพัดทรงเป็นอมตะผู้เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นอวสานของสิ่งทั้งปวงดังนั้นเองเมื่อเราเข้าใจเหตุผลอย่างนี้เราจะเป็นพยานเรื่องพระเจ้าอย่างเข้มแข็งอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเพราะว่าข้าพงหลายเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระคุณทรงเป็นแบบอย่างและทรงกำหนดเวลาทรงครอบครองโดยสรรพสิ่งโปรดให้ข้าพหลายทุ่มเทชีวิตของข้าพหลายที่จะเป็นพยานเรื่องพระองค์จนกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะจากโลกนี้ไป อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูเจ้าเอเมนใจพรครับ